มาต่อทริปเขาใหญ่ อี พี สอง กันค่ะ
เย้เย้เที่ยวกัน
ทริปนี้น้องบิงซูจะพาไปชมกิจกรรมปลูกผัก รถเข็นไอศครีม ดินเนอร์บาร์บีคิว และ breakfast ค่ะ
จะแปลงร่างเป็นผีเสื้อด้วย
ตอนเย็นๆช่วงสี่โมงครึ่งจะมีรถเข็นไอศครีมมาให้บริการแขกที่เข้าพักด้วยค่ะ จะเป็นไอศครีมรสเชอร์รี่พร้อมท็อปปิ้ง ที่สำคัญคือเติมได้ไม่อั้นเลย ทานไอศครีมแล้วก็ได้เวลาไปขี่จักรยานกันต่อ ทางที่พักเขาจะมีจักรยานให้บริการแบบนี้ค่ะ
ปิงขอขี่ด้วย
และยังมีสกูตเตอร์ให้เล่นกันเพลินๆยิ่งช่วงเย็นๆแบบนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ
อ้อหอน่าสนุก
พาน้องเดินเล่นได้ฟินๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปทานดินเนอร์กันต่อ ทางที่พักเขาเสิร์ฟมาเป็นบาร์บีคิวแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญเขายังเสิร์ฟมาร์ชเมลโล่มาให้ทานกันฟินๆด้วยค่ะ
เฮ้ย น่ากิน
ตอนดึกๆยังมีชาคาโมไมล์ให้ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของ breakfast กันบ้าง จะให้นำมาเสิร์ฟในบ้านพักหรือทานที่ห้องอาหาร Tree Top ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วช่วงเช้าๆก็พาน้องบิงซูออกไปเดินเล่นรับลมกัน
บิงซูเป็นผีเสื้อ
เนี่ยทุกคนจับน้องบิงซูใส่ปีกผีเสื้ออยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้คือน่ารักสุดๆ แล้วตอนเช้าๆที่เนี่ยคืออากาศดีน้องบิงซูคือ happy สุดๆเลยค่ะ